สวัสดีค่ะ ตอนนี้ออนจะพาทุกคนไป ตลาดไทย-ลาวนะคะ ที่นครพนมค่ะทุกคน ตลาดนี้นะคะจะเปิดทุกวันจันทร์และพฤหัสนะคะ ช่วงเช้าๆสักประมาณตี 4 ตี 5 อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้ายิ่งสายนะคะ ของนะคะจะยิ่งหมดเร็วนะคะทุกคน และที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ คือฝั่งเพื่อนบ้านเราค่ะทุกคน ซึ่งจะเป็นประเทศลาวค่ะทุกคน ตลาดแห่งนี้นะคะ จะมีไฮไลท์หลายๆ อย่างเลยค่ะทุกคน ซึ่งจะมีอาหารป่า อาหารที่ข้ามมาจากประเทศลาวเอามาขายในประเทศไทยนะคะทุกคน และที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ ซึ่งเป็นอาหารของเพื่อนบ้านเราเองค่ะทุกคน เขาจะนำผ่านมาทางเรือนะคะ ข้ามฟากมาจากฝั่งนู้นมาหาเราค่ะ แล้วฝั่งเพื่อนบ้านเราก็จะนำของเรานะคะ ข้ามไปฝั่งนู้นเช่นเดียวกันค่ะทุกคน ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนอย่างหนึ่งนะคะ ที่ดูแล้วอบอุ่นมากเลยค่ะทุกคน เหมาะมากเลยค่ะสำหรับใครที่ต้องการอาหารประเภทนี้นะคะ สวัสดีค่ะ